ไม่ธรรมดาความทรงอิทธิพลของลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK แบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศส CELINE CELINE พลิกเกมจ่าย สองจุดเก้า พันล้านทุกวันนี้ ขึ้นแท่นแบรนด์ที่สร้างผลงานโดดเด่นสูง ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนต่างจับตามอง หลังจากช่วงช่วงหลังมานี้ ลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ใส่แบรนด์อื่นนอกจาก CELINE CELINE แบรนด์หรูที่เจ้าตัวเป็น Global Brand Ambassador Global Ambassador จนมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการต่อสัญญากับแบรนด์นั้นเกี่ยวโยงมากจากการต่อสัญญากับ วาย จี Entertainment ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่า CELINE แบรนด์แฟชั่น luxury สัญชาติฝรั่งเศสในเครือ แอล วี เอ็ม เอช ได้จ่ายเงินให้ลิซ่ามากกว่า แปดสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราว สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ในฐานะ Global Ambassador ที่กวาดเงินให้แบรนด์อย่างมหาศาล และมีการประเมินว่าการโพสต์ CELINE บนอินสตาแกรมของลิซ่าได้สร้างมูลค่าทางสื่อราว หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือราว สี่สิบหก ล้านบาท ตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ลิซ่าครองตำแหน่งตัวมัมแห่ง CELINE ในปีดังกล่าวแบรนด์สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างก้าวกระโดดราว หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐและปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลายเป็นแบรนด์ที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และสร้างสร้างผลงานโดดเด่นที่สุดในกลุ่มธุรกิจของเครือ แอล วี เอ็ม เอช CELINE เกือบไปไม่รอด ในภาพจำแต่เดิมนั้นคือแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์เรียบหรูแบบชาวปารีส เครื่องประดับชิ้นใหญ่หรือเสื้อผ้าทรงโคร่งตามสไตล์ดีไซเนอร์คนเดิม ฟีเบ้ฟิโล กระทั่ง เฮดีสลีมาน ก้าวเข้ามาเป็นดีไซเนอร์แทนในปี สองพันสิบแปด CELINE ในปัจจุบัน ทำให้ใครหลายคนนึกถึงแฟชั่น cool ๆแลดูเท่มีความสนุกสนานมากขึ้น อีกทั้งการยกลิซ่าขึ้นแท่น global ของแบรนด์นี่คือกลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยเฉพาะการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ และการตีตลาดฝั่งเอเชียซึ่งปัจจุบันนี้ เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักในการซื้อสินค้าแบรนด์หรู